สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับแท่นตัด ไฟเบอร์ 14 นิ้ว U-Lock นะครับ ตัวนี้รุ่นใหม่ล่าสุดของ U-Lock เลยนะครับถูกพัฒนามานะครับเรามาดูจุดเด่นๆของเจ้าตัวแท่นตัดตัวนี้กันนะครับผมจุดเด่นเลยเนี่ยที่เราเห็นมามองเข้ามาเห็นปุ๊บเนี่ยจะเห็นด้ามจับ เนี่ยที่เป็นแบบนี้มันจะมียางมาให้เราจับกระชับนะครับแล้วก็ด้ามที่เป็นแบบนี้จะทำให้เราไม่เมื่อยเวลาที่เราใช้งานนานๆหรือกดนานๆนะพวกนี้มันจะรองฝ่ามือเราไว้นะครับแล้วก็มียางด้วยสำหรับกันสั่นได้ดีเลยนะครับผม แล้วก็อีกหนึ่งจุดนะครับเสื้อ ของตัวนี้เป็นเหล็กนะครับผมแข็งแรงแน่นอนนะครับ เห็นไหมครับดูดนะครับ แล้วก็มากับมอเตอร์นะครับ 2,200 วัตต์นะครับผมอยู่ที่ 3,800 รอบต่อนาทีนะครับบางใบเนี่ยทำจากเหล็กแข็งแรงนะครับดูฟังเสียง อันนี้ผมลืมล็อกตัวนี้นะ นี่ ไงแน่นนะครับถ้าเทียบกับตามท้องตลาดทั่วไปก็เสียงจะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่ แน่นตึบนะครับผม แล้วมาดูภายในกันผมเอาภายในออกมาให้ดูภายในก็มีอะไรบ้างจุดหลักๆสำคัญอยู่3ตัวนะครับ ทุ่นคอยแล้วก็เฟือง ผมมาดูกันที่คอยก่อนเลยเพราะว่าผมเห็นว่าคอยมันแปลกกว่าตามท้องตลาดทั่วไปอันนี้คือผมถอดจากเครื่องตามท้องตลาดนะครับที่ราคาประมาณ 2,000 ต้นๆนะครับ 2,000 กลางๆนะครับผม ดูขนาดของคอยเห็นไหมครับ คอยของ U-Lock เนี่ยจะได้ทั้งใหญ่กว่านะครับ ยาวกว่านะครับเพื่ออะไร ตรงส่วนที่ใหญ่และยาวที่เพิ่มขึ้นมาของทุ่นและคอยนะมันจะช่วยให้แรงบิดเนี่ยและกำลังเนี่ยเยอะนะครับทำให้เราตัดเหล็กที่มีความหนาได้ดีกว่าแบบทั่วไปที่เราเห็นตามท้องตลาดนะครับนี่แล้วเรามาดูกันที่ตัวนี้ ทุ่นเราเห็นเลยเห็นไหมครับมองด้วยตาเปล่านี่แตกต่างกันเห็นเลยคือขนาดของทุ่นนะครับขนาดของทุ่นแล้วก็ขนาดของตัว นี่เห็นไหมตัวนี้ ต่างกันที่ขนาดของทุ่นนะครับแล้วก็ขนาดของตัวคอมนะครับคอมเนี่ยจะมีความกว้างของคอมเนี่ยเยอะกว่านะครับแล้วก็ ความใหญ่นี่ใหญ่กว่าเลยเห็นไหมครับทำให้สร้างกำลังแล้วก็แรงบิดได้เยอะเลยนะครับ มาดูกันที่เฟืองครับผมอีกตัวหนึ่งสำคัญตัวนี้เฟืองตัวนี้เนี่ยทำจากวัสดุที่ เกรดอย่างดีนะครับแล้วก็ชุบแข็งเราจะเห็นได้จากสีนะสีของการชุบแข็งด้วยน้ำมันจะเป็นสีที่ออกแบบนี้นะครับเป็นสีออกลุ้งทองนะครับตัวนี้คือการชุบแข็งมา ไม่ต้องกลัวเลยว่าจะเกิดอาการเฟืองแตกเมื่อเราตัดชิ้นเหล็กที่มีความหนาเยอะๆนะครับ ตัวนี้สำคัญนะ3ตัวนี้เราจะเห็นได้ว่าข้อแตกต่างของ3ตัวนี้ที่มันเป็นข้อดีนะครับที่ตามท้องตลาดทั่วไปยังไม่มีแล้วก็ทาง U-Lock จัดใส่มาให้นะครับผม นี่อีกหนึ่งจุดเรามาด้านหน้าเลยด้านหน้านะครับเราจะเห็นจะๆเลยก็คือฐานนะครับฐานนะถูกปรับมาให้ฐานสูงขึ้นและมีความแข็งแรงของฐานนะครับมากขึ้นกว่ารุ่นที่เราเห็นตามท้องตลาดทั่วไปนะครับและจุดที่สำคัญคือฐานยางก็ยังมีฐานยาง ช่วยอะไร ฐานยางตรงนี้นะครับเวลาเราตัดไม่ต้องกลัวมันจะลื่นไปด้านหน้าด้านซ้ายด้านขวาเพราะมีฐานยางรองมาด้วยและกันสั่นด้วยนะครับผม แล้วก็ตัวนี้ฉากก็สามารถปรับ องศาในการตัดได้ครับ45องศา นะผมนี่45องศาถึง15องศานะครับสามารถเลือกตัดได้แล้วเดี๋ยวเราไปลองตัดเหล็ก I-beam กันดูนะครับว่า จะตัดแล้วเป็นยังไงวันนี้ที่ผมจะตัดนะผมมาพูดถึงใบก่อนที่ผมจะตัดก็จะตัด2ใบนะครับ ก็คือจะมีใบที่เป็นใบดำทั่วไปก็อยู่ในเครื่องเลยนะครับใบดำทั่วไปแล้วก็ใบ UROX Pro นะครับตัวนี้ สีเขียวนะครับผมเรามาลองตัดกันดู I-beam แล้วก็ลองจับดูว่าเวลาการตัดมันดีแค่ไหนแล้วก็ทดสอบ แท่นตัดไฟเบอร์ของเราด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ครับผมหลังที่เราลอง test นะครับ แท่นตัดไฟเบอร์ 14 นิ้ว UROX นะครับผลออกมาเนี่ยตัดได้ดีมากนะครับกำลังดีนะครับผมแล้วก็มีความแรงค่อนข้างที่จะดีมากเลยนะครับผมแล้วก็ถ้าใช้คู่กับใบตัด UROX Pro แล้วนะครับทำให้เนื้องานเนี่ยตัดเร็วนะครับแล้วก็ประหยัดเวลานะครับแล้วก็ ตัวใบนะครับ เราจะเห็นได้จากการสึกของใบนะครับนี่เดี๋ยวผมจะเทียบไปดูเลย การสึกของใบนะครับ เห็นไหมครับ การสึกของใบแล้วก็ มาดูถ้าดูให้เห็นที่เนื้อของขอบใบนะเราจะเห็นได้ว่าการสึกของใบดำเนี่ยมันจะสึกได้ เยอะมากนะครับแล้วก็มีความไม่เรียบของใบอยู่นะครับซึ่งต่างจากใบ UROX Pro เนี่ย สึกน้อยกว่านะครับแล้วก็ตัวใบเนี่ยผิวเรียบดีเลยนะครับผมตัวนี้เวลาตัดเหล็ก I-beam นะครับแท่นตัดเนี่ยมือจับแบบนี้ดีมากเลยนะครับทำให้เราไม่รู้สึกล้าในการที่จะตัดแล้วก็ยางเนี่ยช่วยเรา support เวลาเครื่องสั่นนะครับเวลาตัดเหล็กและเครื่องสั่นเนี่ยตัวนี้จะช่วย support มือเราไม่ให้เราเหนื่อยล้านะครับ บางใบก็ออกแบบมาได้ดีนะครับตอนตัดไม่สั่นมากครับผม